รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Belajar Bahasa Melayu ครับ
ฟังพูดเข้าท่า มลายูน่าเรียนค่ะ อยู่กับพิธีกรคนดีคนเดิม Inky ณิชชาค่ะ
และผมดรชัยวัฒน์มีสันฐานครับ Inky ครับ วันนี้รู้สึกอากาศมันไม่ค่อยปกติไหมครับ
รู้สึกว่าเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอาจารย์งงไปหมดแล้วเนี่ย
อ่าฮะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับปรับแอร์กันจนแอร์อ๊องกันไปแล้วครับเดี๋ยวพอ
แอร์แอร์ออง
แอร์อ๊องใช่ครับเพราะว่าพอเวลาอากาศร้อนนะครับก็ปรับแอร์ขึ้นพอเวลาเดี๋ยวอากาศเย็นก็ปรับแอร์ลดลงครับ
<laughs> อืมอย่างนี้นี่ถ้าเทียบกับประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับอากาศในห้องนี้ไหมคะอาจารย์
ก็
ที่แบบว่าเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน
ไม่ครับจริงๆต้องบอกว่าที่มาเลเซียเนี่ยอากาศมีแค่สองฤดูนะครับฤดูแรกก็คือฤดูเอ่อร้อนครับแต่อีกฤดูหนึ่งก็คือฤดูฝนแล้วต้องบอกว่าเขาอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับอากาศก็จะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเปลี่ยนจากร้อนไปเป็นฝนฝนมาเป็นร้อนเหมือนกับที่เราพูดกันว่าภาคใต้เราอะครับฝนแปดแดดสี่ส่วนใหญ่จะจะฝนตกทำให้อากาศมันไม่ร้อนมากครับ
ค่ะอย่างนี้ก็คือในหนึ่งวันมีกี่ฤดูคะอาจารย์
ในหนึ่งวัน <chuckles> ในหนึ่งวันมีกี่ฤดูก็ก็
<laughs>
ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีทั้งฝนตกและอากาศร้อนครับแต่ไม่มีหนาวครับ
อ๋อสลับกัน
สลับกันครับ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด
อ่ะใช่แล้วเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนหยุดถ้าร้อนมากๆเดี๋ยวฝนก็ตกลงมาพอฝนตกลงมาอากาศมันก็ก็ดีขึ้นครับ
อย่างนี้จะซักผ้าก็แย่เลยสิคะ
ลำบากใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะตากผ้าในร่มกันครับ
อืมอย่างนี้นี่เองแล้วอย่างนี้นอกจากเรื่องของการตากผ้าในร่มอาจารย์มีเรื่องของวัฒนธรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศของประเทศมาเลเซียไหมคะ
อ่า ก็อาจจะมีในช่วงเย็นนะครับที่แดดคล้อยไปแล้วเนี่ยครับก็จะมีไปเหมือนกับเอ่อนั่งในที่แจ้งซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัฒนธรรมอังกฤษอะนะครับเหมือนไปตากแดดอะฮะไปทำกิจกรรมไปไปไม่ใช่แคมปิงแต่เป็นเหมือนกับเอ่อไปตามที่เป็นเอ่
อืม
ลานสาธารณะอะครับพาเด็กๆไปเล่นกิจกรรมโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพาไปช่วงเย็น
อ๋อ
เหมือนกันครับแต่ว่าอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นไปเดินห้างเหมือนเหมือนเหมือนประเทศไทยนี่แหละครับ
ก็คือร้อน <laughs> ร้อนแล้วก็ฝนตกด้วยอืมก็อยู่ในห้างดีกว่าอยู่ในที่ร่มจะดีกว่าแต่ว่า
ใช่ร้อนใช่แล้วครับหรือไม่ก็ฝนตกใช่ครับ ใช่ ใช่ส่วนใหญ่คนคนทั่วไปที่ออกไปเที่ยวกันเนี่ยครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวซะมากกว่าส่วนคนมาเลเซียเองก็ไปเดินห้างครับ
อ๋อเหมือนของประเทศไทยเลย
เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับ
นะคะโอ้โหจริงๆคุยกันมาถึงขนาดนี้แล้วอยากรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่บอกสภาพอากาศต่าง
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นไปช่วงต่อไปของเรานะครับ Perbualan ครับ
ๆสนทนามาเลเซียค่ะ
คำแรกเวลาเราจะรู้เนี่ยนะครับเราเราได้เรียนไปบ้างแล้วเนอะเกี่ยวกับร้อนเย็นแต่วันนี้ครับเราจะมาสอบถามอากาศกันนะครับเริ่มจากคำแรกครับ
ค่ะ
จัวจ่า
จัวจ่า
ใช่ครับจัวจ่า
จัวจ่า
จัวจาครับแปลว่าอากาศนะครับสภาพอากาศ คำที่สอง อย่างไรนะครับอย่างไรในภาษามลายูใช้คำว่า bagaimana
บาไกมานา
อ่าใช่แล้วครับ bagaimana แปลว่าอย่างไรอ่ะเวลาเราจะตอบนะครับมันก็จะมีสามแบบแหละในสภาพของมาเลเซียสภาพของไทยสภาพของเอเชียนะครับก็จะเป็นหนึ่ง sejuk นะครับ sejuk
Sejuk
อ่า sejuk เนี่ยตัว J เนี่ยครับมันจะออกหนากว่าเสียง Y นิดหนึ่ง Y เนี่ยคือเสียงเยอะนะครับเยอะแต่ว่าถ้าตัว J เนี่ยครับมันจะเป็นเยอะ sejuk อ่า sejuk แปลว่าหนาว
Sejuk
hujan
Hujan
อ่าเยอะเหมือนกันเห็นไหมครับ hujan อ่า
Hujan
hujan เนี่ยแปลว่าฝนต่อไปนะครับก็คือคำว่า panas
Panas
ใช่ครับ panas เนี่ยออกเสียงง่ายนิดนึงนะครับ panas panas แปลว่าร้อนครับ อ่า
Panas เอามาทวนคำศัพท์กันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็มี sejuk นะครับ hujan เนาะแล้วก็ panas นะครับโอเค
โอเคแล้วถ้าอาจารย์คะเราอยากเจาะจงไปเลย
อ่า
บอกว่าสมมติว่าหนาวของฝรั่งอาจจะศูนย์องศาแต่หนาวของเราอาจจะยี่สิบห้า
อ่าฮะ โอเค
ก็หนาวแล้ว
ครับผมก็เริ่มจากคำนี้ก่อนเลยครับคำแรกนะครับคือคำว่าซูฮู
ซูฮู
ใช่ครับซูฮูอ่าซูฮูเนี่ยแปลว่าอุณหภูมินะครับส่วนคำว่าดาร์จะ ดาร์จะอันนี้จะออกยากนิดนึงครับแต่ถ้าสมมุติเราสามารถที่จะกระดกลิ้นได้นะครับเราก็กระดกลิ้นไป Dar อ่า
ดาร์
อ่าถูกเลยครับแบบนี้ครับอ้อ darjah แปลว่าองศานะครับ
ดาร์จะ
อ่าแปลว่าองศาเสร็จแล้วองศาอะไรเราใช้องศาเซลเซียสเป็นหลักเนอะก็จะเป็นเซลเซียสอ่า
แปลว่าองศา เซลเซียส
อ่าเหมือนกันเลยใช่ครับแต่ว่า
ก็คือภาษาอังกฤษเลย แล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ย
ก็ฟาเรนไฮต์เหมือนกันครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาลองสนทนากันเลยนะครับ
เอาเลยเหรออาจารย์
เอาเลยครับ เรียนศัพท์ไปแล้วเริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
โอเค Selamat petang
Selamat petang
แหมแม่นแล้วนะครับ พอ Selamat petang ก็ต้อง Selamat petang ไปอ่า
ใช่จำได้เพราะว่าคือทักมายังไงก็คือตอบแบบนั้น
ก็ตอบอย่างนั้นแหละครับถูกต้องเลยครับ Bagaimana cuaca hari ini อ่า
Bagaimana cuaca hari ini ก็คือวันนี้สภาพอากาศเป็นยังไง
ใช่ครับ อ่าฮะ
ก็ต้องบอกว่า hari ini cuaca เอ่อ panas
Panas แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าวันนี้สภาพอากาศ
ร้อนใช่ไหมร้อนโอเค
ร้อนค่ะใช่
วันนี้สภาพอากาศร้อนนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว เรื่องถามองอุณหภูมิใช่ไหมครับอ่า
ค่ะใช่
Suhu
สู
อุณหภูมิ Suhu
ซูซูอุณหภูมิ
Berapa เท่าไหร่
อ่ะ
อ่า Darjah Celsius
องศาเซลเซียส
เอออุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส
อืมงั้นแปลว่าคำว่า berapa นี่ก็คือ
Berapa แปลว่าเท่าไหร่ครับ
กี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
กี่ก็ได้เวลาเราแปลนะครับ Suhu berapa darjah Celsius เวลาตอบ
อื ม
Suhu วันนี้
Suhu hari ini
สามสิบ tiga
tiga
puluh
puluh
อ่า
แล้วก็ darjah
Darjah โอเค Suhu hari ini tiga puluh darjah Celsius เยี่ยมมากเลยครับ
Celsius โอ้
สามสิบ องศาเซลเซียสวันนี้ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
โอ้โห ส่วนใครถ้าเกิดว่าจำไม่ได้เรื่องตัวเลขนะคะอย่าลืมกลับไปดูทวนในเทปก่อนเรามีสอนเรื่องตัวเลขไปแล้วนะคะมีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแล้วก็หลักเอ่อสิบเอ็ดถึงยี่สิบ
ใช่ครับ ยี่สิบแล้วก็หลักสิบต่างๆด้วยนะครับอย่าลืมทวนเพราะว่าตัวเลขเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตเราตลอดนะครับ
แล้วก็หลักสิบต่างๆนะคะ
ในการใช้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยนะครับ
ใช่เหมือนเงินในกระเป๋าของเรา <laughs> นะคะ
อ่าฮะ ใช่เลยครับ โอเค
โอเค
เราไปสู่ช่วงต่อไปของเราเลยไหมครับ
โอ้วันนี้อาจารย์จะพาไปที่ไหนคะ
อันนี้เนี่ยต้องไปดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของมาเลเซียกับช่วงอะไรดีครับ Sematkan Peta มาเลเซียครับ
ปักหมุดแผนที่ดูให้ดีต้องไปโดนค่ะ
ใครหลงรักทะเล ต้องไม่พลาดไปเช็คอินที่มาบู เกาะเล็กๆทางตะวันออกเฉียงใต้ของมาเลเซีย เป็นหมู่บ้านชาวประมงมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ต่อมาได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนอกจากทะเลสวยน้ำใสแล้ว ยังอยู่ใกล้กับสิปาดัน แหล่งดำน้ำชื่อดังที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสวรรค์ใต้น้ำ เป็นมาลดีฟมาเลเซีย น้ำสีฟ้าส่องประกายระยิบระยับ แถมสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ยังอุดมสมบูรณ์สุดๆ ไม่ไปไม่ได้แล้ว
โอ้โหอาจารย์ในน้ำมีปลาสวยมาก
เป็นไงครับ อ่าฮะในทะเลก็มีปลานะครับ
อ๋อ ใน ในทะเลมีปลาใช
<chuckles> ครับผม่เดินทางหลายต่อหน่อยครับ
สวยมากเลย
แต่รับรองว่าไปเห็นปลายทางที่จะไปนี้แล้วเนี่ยนะครับเอ่อมาบูลเนี่ยนะครับ เห็นแล้วหายเหนื่อยแน่นอนเลยครับ
อืมก็คือเรือต่อรถรถต่อเรือ
รถต่อเรือใช่ครับ
นะคะก็ใครอยากไปเที่ยวก็หาวันลาไปกันดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลาไม่ได้ก็ยังมีอีกลาหนึ่ง
ได้ อ่า <chuckles> อันนั้นนานหน่อยนะครับ อย่าเลยครับ ช่วงนี้งานหายากนะครับ
<laughs> อ่าค่ะ
อ่าฮะโอเคครับไป
โอ้โห
พบกับช่วงต่อไปนะครับของเรานั่นก็คือช่วงปริบาฮาซานะครับ ก็คือสุภาษิตนะครับ ภาษามลายูของเรานะครับ วันนี้เนี่ย
ค่ะเป็นสุภาษิตอะไรคะต้อง
เรา
อยู่ในน้ำด้วยไหมอาจารย์
แน่มันไม่ได้อยู่อ่ะมันอยู่ในน้ำครับ แล้วมันก็อยู่บนบกด้วย
อุ้ย
อ่าฮะ
มันคืออะไรคะอาจารย์
มันคือกบครับ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงการไปเที่ยวทะเลกันมาใช่ไหมครับ
เอ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูสุภาษิตในวันนี้นะครับ สุภาษิตในวันนี้นะครับ
อืม
ในภาษามลายูนะครับ เขาบอกว่า bagai katak นะครับ di bawah tempurung katak เนี่ยครับหมายถึง
กะตักก็คือไก่
ไก่อะไรล่ะครับ กบนะครับ bagai katak อันนั้นกระตากครับแหม
<laughs> ก็ไก่ร้องกะตัก <laughs>
โอเค bagai katak นะครับ di bawah tempurung bagai katak di bawah tempurung katak แปลว่ากบครับ
ค่ะ
bagai แปลว่าเสมือน bawah แปลว่าใต้
อืม
tempurung คือกะลา กบอะไรดีครับ
กบใต้กะลาค่ะอาจารย์
ถูกครับบ้านเราเรียกกบนอกกะลาใช่ไหม
อืมกบในกะลา
อ่าฮะกบถูกกะลาครอบกบในกะลา ในภาษามาเลก็ใช้
กบนอกกะลา
วัฒนธรรมเดียวกันครับ
อุ้ย
คนที่ไม่ออกจากกรอบเลยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกบใต้กะลา กบอยู่ในกะลา ซึ่งเปรียบเสมือนคนที่มีความรู้น้อยครับ ไม่ได้แสวงหาความรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องออกมานอกเติมปูรุง ออกมานอกกะลาครับ
โอ้
เหมือนเลยไหมครับ
เหมือนของไทยเลยค่ะความหมายก็เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนสามารถเอาสำนวนแล้วก็สุภาษิตอันนี้ไปใช้ได้เลยแล้ว
ครับผม ใช่แล้วครับ
Inky จะสังเกตเห็นว่าหลายๆสำนวนหรือว่าสุภาษิตในภาษามาเลเซียเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยคำว่าบาไก
Bagai ก็เปรียบเสมือนแหละครับ
อ๋อ
อ่าฮะครับผม
เสมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เสมือนใช่โอเคครับผม
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็ทุกคนอย่าลืมออกจากกะลาของตัวเองนะคะหรือจริงๆอ่ะถ้าเป็นภาษาคนรุ่นใหม่อาจจะบอกว่าออกนอก comfort zone นะคะ
อ่า comfort zone ใช่ครับ
ไปลองอะไรที่แบบว่าเปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็จะทำให้เราเห็นโลกได้กว้างขึ้นแล้วก็เห็นอะไรได้ดีขึ้นด้วยนะคะก็ภาษามาเลเซียก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นโลกได้กว้างขึ้นแน่นอนนะคะเอาละค่ะอาจารย์วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้คำศัพท์ภาษามาเลเซียก็สามารถดูเทปนี้ในครั้งต่อๆไปหรือว่าจะไปดูย้อนหลังก็ได้เรา on air กันมาหลายเทปแล้วนะคะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะก็จะได้เจอกับ Inky นะคะแล้วก็อาจารย์
ครับผม
แล้วก็คำศัพท์ที่น่าสนใจมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Jumpa lagi ครับ
Jumpa lagi ค่ะ